ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมบอยเศรษฐีนาคราชนะครับนำที่สวยๆมาให้ท่านชมอีกหนึ่งแปลงนะครับ แปลงเนี้ยมีพื้นที่นะครับเจ็ดไร่นะครับ เป็นสวนเกษตรผสมผสาน ผสมผสานยังไงอะล่ะครับ คือในพื้นที่เจ็ดไร่เนี่ยมีทั้งที่นานะครับ ที่นาติดถนนเลยนะครับ อันนี้ติดถนนสองเลนนะฮะ ที่นาอยู่ด้านหน้าเลยนะครับ แล้วก็มีตรงกลางเป็นบ่อน้ำนะครับ แล้วก็บ่อน้ำเนี่ยขุดดินขึ้นมานะครับ เอาไว้ถมที่สำหรับปลูกบ้านนะครับ แล้วก็ด้านหลังเป็นสวน สวนมะม่วง สวนผัก สวนครัวทั้งหลายนะฮะ พวก กะเพราโหระพา แก้วมังกร ข่าตะไคร้อะไรทั้งหลายนะครับ จะอยู่ด้านหลังนะครับ อันนี้น้ำไฟผ่านหน้าที่เลยนะครับ ข้อดีมีเยอะ แต่ข้อเสียสไตล์ผมมีครับ ผมไม่หมกเม็ด ผมบอกนะครับ ข้อเสียคือแปลงนี้อยู่ในเขตอำเภอเมืองนะครับ จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ มาจากกรุงเทพไม่ไกล แต่ข้อเสียของมันคือหน้ามันจะดูแคบๆไปนิดนึงในมุมมองของผมเองนะครับ หน้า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 ด้านที่ติดถนนน่ะประมาณอยู่ประมาณเกือบเกือบยี่สิบเมตร นะครับ บางคนก็บอกกว้าง บางคนก็บอกแคบ แต่ในมุมมองผมอะผมมองแล้วมันแคบนะครับ แต่สวยฮะ ภาพโดยรวมสวย แล้วก็อยู่ในชุมชนนะครับ มองไปทางไหนก็มีแต่บ้านเรือนคน แล้วก็มีทุ่งนาล้อมรอบนะครับ เหมาะกับคนที่ชอบเกษตรแนวผสมผสาน แนวพูดง่ายๆเลย แนวที่มีหลายๆอย่างภายในที่แปลงเดียวกันนะฮะ ที่นาก็มี ที่สวนก็มี บ่อน้ำก็มี ที่ปลูกบ้านก็มี อยู่ในชุมชนได้ด้วยนะครับ ถ้าท่านสนใจลองมาชมดูนะครับ แล้วก็ แปลงนี้นะฮะนัดผมได้นะครับ จะมาชมนัดผมเดี๋ยวผมพาไปชมเองนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ซื้อขายที่ดินกับผมนะครับ หรือให้ผมรีวิวไม่ต้องกลัวนะครับ สบายใจได้นะครับ ปัญหาต่างๆที่ท่านกลัว โทรคุยกับผมได้ บางคนกลัวเรื่องของมิจฉาชีพ บางคนกลัวเรื่องของการปล้นอะไรต่างๆ สบายใจได้เลยครับสำหรับผมแปลงนี้